วันนี้ก็มาพูดคุยมีหลายเรื่องเหลือเกินที่เราดูกันอยู่นะครับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องสนามบิน อันใหม่ที่โคราชที่จะใช้แชร์กับทางด้านกองทัพอากาศนะครับ คือกองบินหนึ่งนะครับซึ่งจะอาจจะมีการยกระดับให้เป็น Aviation Hub ได้ด้วยก็มีการพูดคุยกับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับทางด้านกองทัพอากาศอยู่ เพื่อให้มี commercial flight มาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้สืบเนื่องมาจากที่เราเรื่องต้องให้มีการเชื่อมต่อของการคมนาคมที่ดี เมื่อ ปลายปีที่แล้ววันที่หกธันวาก็มาเยี่ยมที่นี่แล้วก็มาการเปิด เอ็ม หก ทำให้การจราจร ได้มีการถ่ายเทได้ดีขึ้นแล้วก็รถก็ไม่ติดนะครับในช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวก็มีการมาดูสถานที่ที่นี่เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยสีคิ้วเนี่ยก็มาดูเรื่องทำทำเรื่องสกายวอล์ก นะครับแล้วก็มีทางเดินประมาณสามหรือสี่กิโลให้เป็นจุดที่เราเดินในพื้นที่ท่านเห็นอยู่แล้วว่า ทุกท่านเห็นอยู่แล้วว่าทิวทัศน์ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินที่สวยมากแล้วก็ใกล้เขาใหญ่ด้วยนะครับถ้าเกิดมีการเดินทางมาเที่ยวเขาใหญ่ก็มาเที่ยวต่อที่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวใช้เวลาในการอยู่ยาวขึ้นแล้วก็ใช้จ่ายเงินได้เยอะขึ้นนะครับเป็นแลนด์มาร์คเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ เรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ ก็ดูเรื่องอุปโภคบริโภค ต้องให้มีความสมดุลกับภาคการเกษตรนะครับมีการ ทำแก้มลิงขุดลอกคูคลอง แล้วก็ เพื่อที่จะต้องป้องกันน้ำท่วมแล้งเพราะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดที่พึ่งการเกษตรกรรมค่อนข้างจะเยอะเพราะนั้นเรื่องของการดูแลเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งเป็นเรื่องสำคัญ มาดูเรื่องสถานที่จัดงานพืชสวนโลกนะครับก็ให้ดูงบประมาณที่เหมาะสมแล้วก็ดูสถานที่ว่าสมควรหรือไม่นะครับก็ให้มีการทำศึกษาเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการสาธารณสุขนะครับ เน้นเรื่องให้มีบุคลากรทางแพทย์พยาบาล เทคนิคการแพทย์และนักกายภาพให้เพียงพอนะครับแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ให้เหมาะสม ครับ ส่วนเรื่องระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ในระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้อยู่เพราะว่าก็ทราบดีอยู่ว่ามีความต้องการตรงนี้สูงอยู่นะครับ จบครับ
พรุ่งนี้สวจะอภิปรายมีหกประเด็นท่านนายกเตรียมข้อมูลในเรื่องของหกประเด็น
ก็ตามก็ตามที่ท่านรองนายกแต่ละท่านมีการกำกับดูแลนะครับก็รัฐมนตรีทุกท่านก็มีการกำชับว่าจะต้องอยู่ที่สภานะครับผมก็จะพูดเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องก็อะไรที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับทุกคนก็มีความพร้อมครับ
ซึ่งอาจจะมีความเชื่อมโยงถึงคุณทักษิณด้วยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้กระบวนการยุติธรรมกับคุณทักษิณ
ครับก็เดี๋ยวก็ให้ก็ให้ก็ให้ทางทางท่านรองนายกที่ควบคุมดูแลดูแลทางด้านความยุติธรรมท่านพีรพันธ์ กับท่านทวีตอบนะครับผมเชื่อว่าผมมีความมั่นใจว่า ว่าเรายึดตามระบบยุติธรรมครับ
ได้มอบหมายหรือว่าสั่งการกำชับเป็นพิเศษไหม
ไม่มีครับเพราะเราทำทุกผมมั่นใจว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับทุกท่านรู้หน้าที่อยู่แล้วครับ
อีกเรื่องที่น่าจะหนีไม่พ้นก็คือ Digital Wallet อะค่ะ
ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านจุลพันธ์จะแถลงที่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 สภานะครับเพราะว่าทางนี้ตอนนี้ทางท่านทางทางกระทรวงการคลังโดยท่านปลัด คลังเนี่ยต้องหล่นท่านเองก็ทำทำทำไทม์ไลน์อยู่ทั้งหมดจะมีการแถลงไทม์ไลน์ทั้งหมดพรุ่งนี้ที่สภานะครับก็เข้าใจอยู่ว่าทุกคนก็มีความเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่นะครับ
เบื้องต้นไทม์ไลน์ขยับไหมคะ อาจจะต้องชี้แจงสอง
พรุ่งนี้ครับ ตามที่บอกครับพรุ่งนี้เสนอที่สภาครับนะครับ
ท่านนายกคะแต่ว่าดูสวเขาก็มองว่าเราเนี่ยแถลงไปแล้วแต่ดูเหมือนสถานการณ์ของการเดินหน้าโครงการเนี้ยมันยังมันยังไม่
ดูเหมือนกับว่า
ก็ฟังพรุ่งนี้ดูก่อนดูไทม์ไลน์ก่อนแล้วถ้าเกิดไม่แน่ไม่มีอะไรที่ยังข้องใจอยู่ก็เดี๋ยวก็พร้อมตอบ นะครับให้โอกาสตอบพรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน
ดูเหมือนกับว่าทางสวก็จะพุ่งเป้าไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจด้วยกับการทำงานของรัฐบาลด้วย
ครับก็พร้อมตอบครับก็ขอทราบคำถามก่อนแล้วกันถึงจะตอบได้เพราะคำถามเมื่อกี้กว้างเหลือเกินนะครับแต่ว่าผมมั่นใจครับว่าทีมของผมพร้อมพร้อมพร้อมที่จะตอบนะครับ
ท่านนายกคะอยากได้ยินจากปากท่านนายกให้ชัดเจนในเรื่องของการมันมีกระแสข่าวว่าจะปรับครม.โดยการที่นายกจะไม่เอาและกระทรวงคลังอะไรตรงนี้ มันจริงไหมคะ
ก็ถามอีกผมก็ตอบอีกว่าตอนนี้ก็ทุกคนจะเป็นรัฐมนตรีอยู่เหมือนเดิมนะทุกท่านก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับ
หมายถึงในส่วนของท่านนายกอะ ยังจะควบคลังต่อไปไหมคะ
ครับ
แล้วมันมีกระแสข่าวว่าอาจจะมีคนนอกเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะใน
ท่านนายก
ไม่มีครับ
โอกาสที่มีการปรับ
ยังไม่มีครับ
ท่านนายกวางไทม์ไลน์ไหมคะว่าใจเราอยากจะปรับในช่วงไหน
ยังครับไม่มีครับยังไม่มีครับ
ผ่านมา เจ็ด เดือนแล้วค่ะ การทำงานของรัฐบาลก็มีมาต่อเนื่อง แต่ว่าผลสำรวจอะค่ะ ล่าสุดมันก็ยังมีสะท้อนออกมาว่าแม้รัฐบาลจะทำงานหนักตลอด เจ็ด เดือนที่ผ่านมา
ครับ
แต่โพลก็ยังพบว่าคุณพิธาขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะขณะท่านนายกเองลงไปอยู่อันดับที่สาม
ครับ ครับ ตรง ครับตรงนี้เราเองเราต้องรับฟังโพลด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าโพลนี่มันก็สะท้อนเอ่อ เอ่อสะท้อนความคิดของพี่น้องประชาชนนะครับแต่ว่าเราเราก็ทราบกันดีอยู่ว่าการทำโพลนี่มีการทำโพลได้หลายแบบ นะครับทำโพลในพื้นที่ต่างๆกันไป นะครับความที่มันไม่แน่นอนในแง่ของ sample size อะไรก็มีความอะไรก็มีความคลาดเคลื่อนได้หรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นกระจกสะท้อนถึงความเป็นจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็ถือเป็นโพลโพลหนึ่งซึ่งเราก็ต้องรับฟัง นะครับหน้าที่เราเราก็ต้องทำงานต่อไปแต่ว่าถึงแม้จะ หกเจ็ด เดือนแล้วก็ตามที ท่านผู้สื่อข่าวเองก็ทราบอยู่ก็ประมาณเพิ่งผ่านมา ใช่ไหมครับ เมื่อเมื่อวันศุกร์นี้เองใช่ไหมครับซึ่งก็ใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งกว่าจะออกซึ่งที่ที่จะใช้งานได้ อย่างเช่นวันนี้อย่างเช่นพี่น้องอสมเนี่ยเขาก็เพิ่งทราบว่ามันเพิ่งผ่านมาแล้วมันก็จะได้เงินมาใช่ไหมอาจอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่พอใจรัฐบาลก็ได้แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันมีขั้นตอนทางกฎหมายขั้นตอนทางรัฐสภาที่ต้องมีการ อนุมัติเรื่องของงบประมาณออกมานะครับตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นก็ ก็น้อมรับครับว่าว่ายังไงก็ต้องก็ต้องตั้งใจทำงานต่อแล้วก็แล้วก็ฟังเสียงของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ
ท้อไหมคะเพราะว่าเราก็ทำงานหนักทุกวัน
ที่ผ่านมาก็ถือว่าพอใจการทำงานของรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงใช่ไหมคะ
ไม่ครับผมไม่พอใจการทำงานของตัวเองไม่พอใจของของทุกท่านนะครับทุกอย่างก็ต้องทำให้ดีขึ้นได้อีกนะครับวันนี้อันนี้มันคือชีวิตจริงนะครับเราต้องไม่พอใจในเรื่องพวกนี้เพราะว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ยังมีอยู่ อยู่อยู่แพร่หลายในทุกๆเรื่องนะครับเราเองเราก็ต้องพยายามพยายามทำต่อแล้วก็ถึงถึงถึงได้ลงมาพื้นที่มาฟัง ความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนจะได้ไปปรับวิธีการทำงานนะครับ
แสดงว่าถ้างบผ่านแล้วจับต้องสามารถบริหารงบได้ตรงนี้ท่านนายกมั่นใจว่าการทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันจะเปรี้ยงกว่าเดิมใช่ไหมคะ
มั่นใจครับ
ท่านนายกมันอาจจะต้องอิงกระแสด้วยค่ะ มีการแบบเปลี่ยนกลยุทธ์ในเรื่องของกระแสทำแบบให้มันเกิดกระแสขึ้นบ้างไหมคะ
ผมไม่อยากใช้คำว่าอิงกับกระแสหรืออะไรนะครับผมว่าเรื่องของเสียงสะท้อนทุกอันเนี่ยเราต้องรับฟังและต้องมีการมีคำว่าปรับกลยุทธ์ แน่นอนครับแต่ปรับกลยุทธ์เพื่อไม่ใช่ปรับกลยุทธ์เพื่อกระแสดีขึ้นเราปรับกลยุทธ์เพื่อให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นปรับกลยุทธ์เพื่อให้เศรษฐกิจดีขึ้นปรับกลยุทธ์เพื่อให้ความเสมอภาคเท่าเทียมดีขึ้น นะครับมีการปรับตลอดนะครับ
ต้องเน้นการประชาสัมพันธ์นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทำงานแทบทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยแต่ว่าผลงานหลายๆผลงานมันไม่ค่อยออกมาให้ประชาชนเห็นตรงนี้มันอาจจะทำให้ผลสำรวจออกมาแบบนี้ค่ะอาจจะ ระยะดำเนินการถึงไหนแล้วหรือว่าจุดหมายปลายทางยังไงอะค่ะจะอาจจะต้องแจงไทม์ไลน์ให้ชัดเจน
ก็ก็ก็คงอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องมาพิจารณากันดูนะครับผมเชื่อว่าทีมโฆษกทีมสื่อสารก็คงเอาข้อมูลมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่ง นะครับว่าตรงไหนเราพูดน้อยเกินไป หรือเปล่าเราเราทำเรื่องเยอะเกินไปหรือเปล่าเราเปิดงานเยอะเกินไปหรือเปล่าต้องมาโฟกัสบางเรื่องเยอะให้มันมากขึ้นหรือเปล่าทำเรื่องที่ให้โดนใจพี่น้องประชาชนก็ถึงได้บอกว่ารัฐมนตรีทุกท่านวันนี้ท่านอยู่ห้าหกท่านก็ลงพื้นที่กัน นะครับตลอดเวลาแล้วก็พยายามที่จะผลักดัน วิธีการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนให้ได้เร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่า มาโคราชอีกทีหนึ่งเนี่ยเดือน มิถุนายนซึ่งคาดว่าจะเป็นการประชุมครม.สัญจร ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งมะรืนครั้งต่อไปจะไปที่เพชรบุรีนะครับครั้งต่อไปก็น่าจะมีผลงานคืบหน้าได้ นะเพราะเพราะว่างบประมาณคงออกแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับ
รองบประมาณ